폼 이렇게 해. 빨, 쉬워.
อืม
많아, 많아. 그리고 박테리아 없어. 안 좋아?
เด้เด้แบคทีเรียออกโซโย
약, 약, 조금, no die, no die.
ช่วย โนไต
이- 이렇게, 이렇게 해. 이렇게, 송돈, 송돈 해.
เจ
그러면, 요, 요, 글 하나에,
เจ
어, 사십 돈 할 수 있어, 사십 돈.
เอ
이거 송돈, 송돈, 송 돈.
เนี่ยอันนี้ก็ต้องบิ๊กเหมือนกันนะบิ๊กบิ๊กฮะ
응, 응, 사십,
เอ๊ะ
와, 여기다 탁 탁 해서, 빨리, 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 빨리.
อืม เย่
쿡, 쿡,
เฮ้ยแบคทีเรีย
어, 투만, 이거 원만.
ดิน
แบบแบบนี้ไว้ก่อนนะใช่ปะ
อาจจะลองดูว่าอันไหนมันได้ผลไวกว่ากัน อันนี้วิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ซาจังนิมเขาแนะนำนะครับ วิธีให้กับพี่ๆเพื่อนนะครับ ที่ขยาย
자,아, 인사, 인사.
พวก กวักมนกวักนะครับ วิธีนี้ก็จะมีแค่โฟมนะครับ อันนี้โฟมโฟมเนี่ยวิธีทำก็คือในลักษณะนะครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือไอเดียของซาจังนิมของเฒ่าแก่หนุ่มเกษตรนะครับ อาจารย์ใหญ่
ผมไม่กี่ฟอง
อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ได้ผลประมาณสามอาทิตย์นะครับสามอาทิตย์น่าจะได้นะครับ มันดีอย่างหนึ่งก็คือแบคทีเรียนะครับ จะไม่มี แต่ถ้าเราใช้ดินปลูกนะครับ หรืออย่างอื่นนะครับ อาจจะมีแบคทีเรียนะครับ ผมมันก็จะช่วยได้เยอะไอ้ตุ๊กตา
똑같아.
โคแดง
ไอ้ตัวนี้
똑같아.
เห็นว่าโพแดงตัวนี้นะครับ ก็สามารถตัดชำแช่น้ำได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย เห็นอาจารย์ใหญ่นะครับซางนิมเขาได้บอกไว้นะครับ ผมคือหนุ่มเกษตรก็ยังไม่เคยหรอกนะครับ แต่เขาก็บอกเนี่ยส่วน
นั่นแหละเจ้าพ่อเนี่ยมันใช่
괜찮아, 괜 찮아.
เอแนะนำสำหรับพี่ๆเพื่อนมือใหม่นะถ้าอยากลองดูนะครับ จะใช้โฟม ใช้โฟมแล้วก็ใช้คัตเตอร์เราเนี่ยนะครับ แค่คัตเตอร์อ่าเล็บหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้โฟมที่เหลือใช้เรานะครับ ปาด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 แล้วก็เสียบ เอากวักมรกตของเรามาเสียบนะครับ พวกก้านพวกอะไรก็สามารถใช้ได้ เนี่ยนะครับ ผม แบบนี้นะครับสามอาทิตย์นะครับ เปลี่ยนน้ำทีหนึ่งนะครับแต่เผื่อน้ำมันอาจจะเสียได้นะครับ แนะนำวิธีนี้อีกวิธีหนึ่งสามารถเอาไปไว้อบไว้ในอุณหภูมินะครับ ก็ได้ หรือว่าจะไว้อากาศธรรมชาติก็ได้นะครับ ผมก็ลองดูวิธีนี้วิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือสเฟกนัมมอสห่อก็ได้นะครับ พวกนี้ก็ได้ผลดีเหมือนกัน แล้วไว้ในอุณหภูมิอย่าให้มันร้อนเกินไปนะครับ ก็แนะนำนะครับ คลิปสั้นๆ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ซาเต็งนิมเรานะครับก็แนะนำ ให้กับ เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนนะครับผม
이거 뜯어 내. 심어.
เนี่ยตัวนี้ก็ ก็จะชำน้ำเหมือนกัน นะครับเห็นว่ามีออกรากเหมือนกันพวกโพสามสีเจ็ดสีนะครับสามารถใช้ได้ นะครับตัดเป็นท่อนท่อนละสิบเซน สิบเซนฮะสิบเซน
สิบเซนสิบห้า
อ่าสิบเซนติเมตร เนี่ยใช้โฟมแบบนี้นะครับสามารถ ตัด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 แล้วก็ หาภาชนะอย่างเงี้ยนะครับที่สามารถใส่น้ำได้ใส่น้ำ เสียบเสียบนะครับทำอย่างนี้เลย แบบนี้ก็คือจะไม่มีไม่มีแบคทีเรีย นะครับ ไม้เราก็จะ รอดเยอะ แบบนี้ก็ได้ นะครับสกิปเด็กซัตก็สามารถ ใช้คัตเตอร์เรานะครับแบกสักหน่อยแล้วก็ แช่น้ำแช่น้ำแช่น้ำพิงปรินเซส หรือ ฟิโลนะครับฟิโลชนิดต่างๆก็สามารถ ทำแบบนี้ได้วิธีง่ายๆนะพี่ๆเพื่อนโดยที่เราไม่ต้องไปใช้ดินใช้อะไรนะครับ ลด การติด แบคทีเรีย นะครับเนี่ยน้ำอันนี้น้ำเปล่านะครับ ทำทิ้งไว้แบบนี้เลย ไว้ในห้องไว้ในอุณหภูมิ ห้องอบนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันสามอาทิตย์ อ่าสามสัปดาห์ใช่ไหม สามสัปดาห์ ก็สามารถเกิดรากได้นะครับผม นี่ คือวิธีแนวทางนะครับสำหรับ ซาเต็งนิมนะครับอาจารย์ใหญ่ใน วงการของไม้ใบไม้ด่างนะครับผมเท่าแก่ของหนุ่มเกษตรนะครับเป็นอาจารย์ ของหนุ่มเกษตรที่เอ่อเป็นประชาเอ่อเขาเรียกว่าสั่งสอนเนาะก็คือสอนแนวทาง แล้วก็มานำมาบอกต่อพี่วินเพื่อนนะครับให้ ให้รู้แนวทางสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าสามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับผม เนี่ยจากที่เรารู้เล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมเราก็สามารถที่จะ ไปดัดแปลงเพิ่มนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการขยายพันธุ์ไม้ของเรา เนี่ยซิกิมเนปซัสนะครับก็ ก็จะใส่แบบนี้ นะครับถ้าเราไม่มีวัสดุปลูกหรืออะไรไม่ยังไม่พร้อมใช้น้ำเปล่า นะครับใช้น้ำเปล่าแบบนี้ทำเหมือนคล้ายๆแบบกวักมรกตดำเลย เนี่ย นี่คือไอเดียนะครับไอเดียของ ซาเตงนิมนะครับ อันนี้ของซาเตงนิมของหนุ่มเกษตรเอง โฟมโฟมเหลือใช้นะครับนำมาใช้ประโยชน์ได้เลย นี่ก็คือ สามารถ เร่งรากให้ออกไวนะครับมีวิตน้ำวิตามินหรือจะน้ำใช้ยังไงนะครับก็ สามารถ หยอดพวกน้ำเอ็มร้อยผงชูรสเล็กๆน้อยๆใส่ลงไปน้ำใส่น้ำลงไปนะครับ มีตัวยาตัวไหนเร่งให้ เกิดรากไวนะครับเราก็สามารถดัดแปลงได้ แต่หนุ่มเกษตรขอแนะนำน้ำเปล่าดีกว่า บางทีจะทำให้ ไม่ให้ติดเชื้ออะไรเนาะ เนี่ย ใส่แบบนี้นะครับ แช่น้ำเปล่า
탈렌 이거 없어, 이거 없어. 탈렌 이거 없어.
เย่
이거 없어. 탈렌 이거 없어, 이거 없어.
เย่ โอเคว่าที่ไทยนะครับมีน้อยนะครับผม มีน้อยสกินซัต โอเคครับผมสำหรับแนวทาง นะครับแนวทาง ความเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่สวนเราได้อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะครับ ไอเดียของเท่าแก่นะครับของซาเจงิมนะครับเขา แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ที่คิดว่าชำดินแล้วมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นใบติดเชื้อราแบคทีเรียนะครับผม ลองมาชำน้ำดูน้ำเปล่าเรานะครับผมลองมาชำดูว่า มันจะต่างกันยังไงนะครับผม ลองดูนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ